ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ เป็นเหรียญบาทหมุนเวียนที่ ผลิตเมื่อปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นำออกใช้นะครับผม แต่เป็นลักษณะที่พิเศษก็คือว่าเป็นหลังเป็นตาครุฑนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ วัสดุของเหรียญนะครับผมประกอบด้วยทองแดง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนิกเกิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีน้ำหนักของเหรียญอยู่ที่ เจ็ด กรัม มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า บริเวณขอบเหรียญด้านบนฝั่งซ้ายมีพระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดช และด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่ เก้า เหรียญรุ่นนี้นะครับมีการผลิตเป็นจำนวนมากนะครับ ถึง สองร้อยสี่สิบแปดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เหรียญเลยทีเดียวนะครับผม ด้านหลังของเหรียญนะครับผมเป็นรูปครุฑนะครับ ด้านล่างของเหรียญเป็นข้อความบ่งบอกถึงมูลค่าเหรียญคือ หนึ่ง บาท ด้านบนซ้ายนะครับมีข้อความว่ารัฐบาลไทย พศ สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ ต่อมารัฐบาลไทยก็ประกาศเลิกใช้นะครับผม ซึ่งเหรียญนี้นะครับด้วยความเชื่อของอำนาจและอิทธิฤทธิ์ของพญาครุฑนะครับ ว่ามีความเข้มขลังนะครับ แม้ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกแต่อย่างใด ก็เป็นเหรียญที่มีอำนาจและความเข้มขลังในตัวเองนะครับ โดยอาศัยรูปลักษณ์เลขยันต์จากดวงดาวและโหราศาสตร์ ถูกต้องตามหลักทุกประการนะครับ เป็นเหรียญที่มีความศักดิ์สิทธิ์แก้อาถรรพ์ขับไล่ภูตผีปีศาจ พรานป่าหรือชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่านะครับ มักจะติดตัวเข้าป่าเป็นประจำนะครับ เพื่อป้องกันพยันตรายภูตผีปีศาจต่างๆนะครับ ครับเหรียญนี้เวลาในการซื้อหาก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามีของปลอมออกมาแล้วครับ แม้จะได้ผลิตเป็นจำนวนมากก็ตามนะครับ แต่ว่าเมื่อมีราคาสูงขึ้นและมีความต้องการมากขึ้นนะครับ ก็เลยมีผู้ทำปลอมขึ้นมานะครับ ในการดูเหรียญเนี่ยครับก็ดูรายละเอียดนะครับผม รายละเอียดของอ่าด้านหน้าเหรียญนะครับ ตรงขาแว่นนะครับ ก็จะชัดเจนนะครับ แล้วก็ลายฉลองพระองค์นะครับ ก็จะดูมีเป็นลวดลายนะครับ นี่ครับ มีลวดลายที่ชัดเจนนะครับ แล้วตรงเส้นผมท่านนะครับผม ก็จะดูเป็นลวดลายนะครับ ตรงแว่นก็จะชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะดู ลักษณะขององค์ครุฑนะครับ ต้องดูมีรายละเอียดที่สวยงามนะครับ ชัดเจนนะครับ เห็นรายละเอียดขององค์ครุฑนะครับผม นี่ครับ ก็ต้องเห็นรายละเอียดนะครับ ส่วนที่สำคัญนี่คือตรงขอบเหรียญนะครับ ตรงขอบเหรียญก็จะเป็นฟันเฟืองอย่างนี้นะครับ ซึ่งของปลอมเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนครับ ต้องดูขอบเหรียญเป็น สำคัญเลยนะครับ จะเป็นฟันเฟืองสวยงามนะครับ เรียงกันไป ตรงนี้ถึงแม้จะเหรียญเก่าก็จะเห็นชัดนะครับว่าเป็นฟันเฟือง ที่สวยงามนะครับผม ส่วนเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็จะมีลักษณะพิเศษนิดนึงครับ ตรงที่ ตรงพระเศียรนะครับกับครุฑนะครับ ก็จะเอียงนิดนึงครับ ปกติปกติเหรียญทั่วไปจะตรงนะครับ นี่ครับพิเศษนิดนึงคือว่าตรงครุฑกับตรงพระเศียรนี่ก็จะจะเอียงนิดนึงนะครับ ถ้าเหรียญทั่วไปก็จะตรง หรือว่าถ้าเหรียญไหนแบบ พระเศียรอยู่ด้านเดียวกับครุฑเลยก็จะมีราคาแพงขึ้นไปอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำเสนอเหรียญบาท พญาครุฑปี สองห้าหนึ่งเจ็ด ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผม เพื่อนๆท่านใดชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตามกันไว้นะครับ เพื่อคลิปหน้าจะได้นำเสนอเหรียญกษาปณ์หรือพระเครื่องกันอีกต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ